สวัสดีครับกับผมนายนครินทร์แสงสว่างเลขที่เจ็ดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เป็นหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรวรรณคลองรัก เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นม ห้าทับสี่ เป็นสมาชิกค่ะ โครงงานของเรานะคะ มีชื่อโครงงานว่า hand dryer to dry เครื่องเป่ามือให้แห้งค่ะ
ครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยพบเกี่ยวกับปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ เนื่องจากไวรัสชนิดนี้นะครับมีการติดต่อกันทางการสัมผัสมือครับคนไทยเราจึงต้องหมั่นล้างมือให้บ่อยๆครับเพราะว่าการกำจัดของเชื้อไวรัสเนี้ยต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ครับหรือล้างมือบ่อยๆ และการล้างมือบ่อยๆทำให้มือเปียก มือที่เปียกนั้นนะครับมันเหมือนว่าเป็นตัวดึงดูดแบคทีเรียอย่างมาก อาจทำให้คุณป่วยได้นะครับเราจึงคิดค้นเครื่องเป่ามือให้แห้ง hand dryer to dry อเนกประสงค์นี้ มาเพื่อตอบสนองอำนวยความสะดวกกับการล้างมือให้ครบตามสมบูรณ์แบบครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษากรรมวิธีของเครื่องเป่ามือ สอง เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ สาม เพื่อศึกษากรรมวิธีของเครื่องเป่ามือและนำความรู้ไปเผยแพร่อีกด้วยค่ะ
ครับขอบเขตของโครงงานนี้นะครับตัวแปรต้นคือเครื่องเป่ามือให้แห้ง hand dryer to dry ครับตัวแปรตามคือประสิทธิภาพของลมที่มาจากพัดลมมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ครับตัวแปรควบคุมคือลมที่สามารถเป่ามือให้แห้งภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีหลังจากล้างมือเสร็จครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราจัดจำหน่ายเพียง สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำโครงงานนี้ครับ คืออย่างแรกคือกล่อง กล่องเครื่องมือครับกล่องตามบ้านครับ ที่สองคือพัดลมขนาด สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็หัวชาร์จสายแจ็ค ดี ซี นะครับ คัตเตอร์ กาวร้อน กาวแท่ง ตะกั่วนะครับ แล้วก็ปืนบัดกรีนะครับ เราไปเริ่มขั้นตอนวิธีทำกันเลยครับจะเอาบัดกรีเสียบกับปลั๊กไฟนะครับ แล้วให้มันขึ้นไฟอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีครับ เพื่อให้บัดกรีร้อนครับ ตอนนี้ตัวบัดกรีเราก็ได้ร้อนเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะหยิบกล่องขึ้นมาครับ แล้วเราค่อยๆเอาตัวบัดกรีนะครับ ตัดกล่อง
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
เราบัดกรีตัดกล่องให้เป็น
My summer love.
วงเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะใส่
Been waiting for you, my love.
พัดลมเข้าไป ให้เป็นอย่างนี้
I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette.
ก็ใช้ปืน กาวยิงครับ
Your
ครับพอเราใช้ปืนกาวยิงเสร็จแล้วมันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการประกอบ ประกอบครับแล้วก็ เอา สวิตช์นะครับ เอาสวิตช์เสียบตรงนี้นะครับแล้วก็ บัดกรีกับสายนะครับโดยใช้ตะกั่ว กับหัวแดงนะครับ บัดกรี บัดกรี แล้วก็จากที่เราทำขั้นตอนเสร็จแล้วครับแล้วก็ได้ผลงานออกมาแล้วนะครับเป็นพัดลม เป็นเครื่องเป่ามืออเนกประสงค์ครับเราก็จะลองทดลองนะครับ เราก็จะมี ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรียนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ สองเงื่อนไขความรู้คือวิธีการทำ อุปกรณ์ที่ใช้ทำ ระยะเวลาในการประกอบ และวิธีประกอบ คุณธรรมคือความซื่อสัตย์ มีสติ สมาธิ ความพยายาม ความอดทน ใฝ่เรียนรู้ ห่วง คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ความพอประมาณก็คือช่วงวัยที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์ ระยะเวลาในการทำ มีเหตุผลก็คือนำองค์ความรู้มาพัฒนาต่อยอด แล้วก็ไว้อุปโภคในครัวเรือน แล้วสามารถนำไปสร้างรายได้และเป็นอาชีพได้ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ก็คือเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำ ทักษะในการทำ ระยะเวลาในการทำ นี่นะคะ ก็คือด้านที่หนึ่งก็คือด้านวัตถุนะคะ สร้างแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงาน สร้างรายได้ เพิ่มมูลค่า ด้านที่สองก็คือด้านสังคมนะคะ สร้างแหล่งความรู้ใหม่ในชุมชน และสร้างนวัตกรรมที่สร้างความปลอดภัยและได้ประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือด้านวัฒนธรรมนะคะ สร้างวัฒนธรรมในองค์กรให้มีความปองดองกันค่ะ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ สามารถนำไปใช้รีไซเคิลได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ โครงงานของเราจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีที่ปรึกษาทั้งสองท่านนี้
ครับท่านแรกนะครับขอขอบคุณที่ปรึกษานายณัฐนนท์เกษตรเอี่ยมขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านที่สองนะคะ นางสาวสุธิดาทับจาก กลุ่ม Hand Dryer to Die ขอขอบคุณค่ะ
Hand Dryer to Dry ขอขอบคุณครับ